คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ lsm เก้าสิบเก้า ครับ อยู่ในโหมดของเกมยิงปลาครับ แล้วเข้ามาที่ค่ายเกม fungaming ครับ fungaming ก็จะเจอตีตุนนะครับ ตรงนี้ครับ เกมตีตุนใน fungaming นะครับ อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ หรือว่าจะกดเข้าไปดูครับ ใต้คลิปนี้ครับ มีลิงก์ให้กดนะครับ กดเข้าไปดูกันได้นะครับ วันนี้ผมจะพาไปที่ห้องฟรีโหมดนะครับ ไปครับ ผมขอเริ่มที่ห้าบาทนะครับ ค่อยๆตีไปครับ ตีไป ค่อยๆตีครับ สิบตีไม่ตายก็ปล่อยเลย เนี่ย ไม่ตาย ไม่ตาย แข็งแรงเนาะ อ๋อ แข็งแรง หนึ่งพันสามร้อย ครับ งบ ค่อยๆตีไปครับ จะลงแค่สองบาทห้าสิบก็ได้นะครับ ไม่ต้องลง ไม่ต้องใส่ไม้ละห้าบาทก็ได้นะครับ ว้า สามร้อยมาแล้ว สามร้อยมาแล้ว อ้าว สามร้อยมาแล้ว วันนี้ไปดีจริงๆเลยนะฮะ มาแล้ว สี่ร้อยหกสิบบาท ใครมักน้อย ใครเยอะ ใครน้อยก็ ก็ ก็ถอนได้นะ เนี่ย ปล่อยถอนได้นะครับ นะ สองพันแล้ว ครับ งบมาแล้วนะ เนี่ย มาแล้ว คือ สองพัน ถอนก็ถอนได้นะครับ นะ ถอนได้เลย สองพันหนึ่งร้อยห้า บาท บวกมาทั้งหมด เจ็ดร้อย แปดร้อยห้า บาทครับ แปดร้อยห้า บาทบวกมาแล้วนะ ไปต่อครับ นั่น นั่น นั่นครับ นั่น สองพันห้าร้อย บวกไปแล้วนะ บวกไปแล้วนะ ผมขอลดนิดนึงนะ เขาไม่จะเพิ่มนะ ผมขอลดนะ มันเป็นแท็กติกนะครับ ลดลงมาครับ เดี๋ยวบวกแล้วเขาจะกินเราต่อไปนะฮะ สองพันหกร้อย ไปแล้วนะ นี่เราเล่นที่โหมดแค่ หนึ่งจุดห้า ครับ บาทห้าสิบนะครับ ดูเราจะไปได้เท่าไหร่ เรามีทุนแล้วนะ จะถึง สามพัน ไหมนะครับ ไปดูกันครับ ไปครับ ไปเรื่อยๆครับ นะครับ ถ้าตีโดนพื้นนี้ยอดเงินเราไม่ลดนะครับ ดูง่ายๆเลยครับ ยอดเงินเราไม่ลด หรือเราตีเล่นได้เลยนะ ดูดิ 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 ไม่ตายแล้วอ่ะ ดูดิ ไม่ตายแล้วนะ ดูดิ ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตครับแบบนี้ครับ เอ้ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตนะ อ่า ไม่ได้อะไรเลยนะครับ ยาวเลยนะ หน้าเก้าสิบบาทนะครับ ตุน อ่า เก้าสิบบาทครับ เจ็ดสิบห้าบาทครับ ยืนอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ บาท ครับ ยอดบวกครับ อันนี้ยอดบวก พันสี่แล้ว พันสี่ ยิงตีไปครับ ปุ๊บ ทุบไปทุบไป ลอยหน้าเลิศเลยเอา ทุบไป ทุบไป อ่าเก้าสิบครับ อืมทุบไป ทุบไป ทุบไป ตีไปครับ ไม่ขึ้นนะสองพันหกแล้วนะเหมือนจะเหมือนจะจะต้องหยุดแค่นี้นะ นะพาวสองพันหก ยังไงก็บวกครับอันนี้วันนี้ครับยังไงก็บวกสบายสบายนะครับสบายอุราเลย เจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บไหมอ่า ก็คงอยู่ที่เท่านี้นะ แหมบอกจะหยุดก็ไม่หยุดเนาะเป็นยังไงหรือว่ามันอร่อยหรือสนุกนะ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม บาทครับจากยอดผมลงไป หนึ่งพันสามร้อย นะครับ ก็บวกมาพันกว่าบาทนะครับ ใครอยากจะมาลองก็ใต้คลิปนี้เลยนะครับมีลิงก์ให้กดนะครับเข้ามาได้เลยนะเข้ามาดูกันนะวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ